สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ
Hello?
ตอนนี้กล้วยอยู่บ้านที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็บ้านแถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านในต่างจังหวัดของฝรั่งเศสนะคะพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์ม เป็นทุ่งหญ้าแบบนี้ค่ะ บ้านแต่ละหลังก็จะแบบอยู่ห่างๆห่างๆกันนะคะ ไม่มีตลาด ไม่มีร้านค้า ไม่มีร้านอาหารนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าจะซื้ออะไรก็คือต้องเข้าไปที่ในเมือง ถ้านึกให้นึกภาพเนาะก็จะเป็นเหมือนในหนังฝรั่งที่หนังฝรั่งสมัยแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนังแบบสมัยโบราณหนังย้อนยุคอะไรอย่างนั้นนะบ้านก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ นี่คือในตัวหมู่บ้านเลยนะคะ ก็จะมีแค่ร้านขนมปังกับร้านขายยาแค่นั้นค่ะ คือจะไม่มีร้านค้าร้านขายของชำเหมือนที่บ้านเราอะค่ะ คือถ้าจะซื้อของก็คือต้องไปที่ซูเปอร์เท่านั้นเลยค่ะ
Buy bread, no?
Yes, finish. Bread อร่อยอร่อยนะ Baba want to and finish. I finish this morning. <laughs> But have นิดหน่อย this morning. ระแวกบ้านก็จะเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวๆแบบนี้นะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงม้า เลี้ยงไก่อะไรแบบนี้ค่ะ วัวที่นี่ก็จะเป็นวัวขนยาวนะคะ เหมือนวัวมีผมอะค่ะ <laughs> ตลกดี เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว เฮ้ย มาทำไม ไม่ต้องมาใกล้ ไม่ต้องมาใกล้ No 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 no.
The name is Salaire.
Oh, love together. Oh, love a lot. Yeah.
Big.
Yeah. อ้วนมาก
Baisser les armes, un mot solaire qui déchire le ciel noir, dans la foule anonyme arrive en flux tendu.
อียอ สวัสดีอียอ
สวั
ดี แกะ แกะ แพะ แกะ แกะดำ กินอะไรอ่ะ คุณกินอะไรของคุณ ฮะ กินใบไม้ แกะดำ โอ้ กินใบไม้ อร่อยอร่อย โอ้โห โอ้โห
ตายแล้วทุกคน มีพวกถ้ำมองละค่ะวันนี้ ก็ ไปเลย ลงไปเลยเดี๋ยวก็จะพามาดูรอบๆบ้านบ้างนะคะ
Dude, crap!
ตรงนี้คือสตรอเบอรี่นะคะทุกคน กำลังออกดอกนะ ยังไม่มีผลนะคะ ออกดอกเยอะแยะเลย โอ้ มีแล้ว ก็เห็นแล้วหนึ่งลูก นี่ ไหนล่ะ โอ้ สองลูก แต่มันยังไม่สุกนะคะทุกคน อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่พ่อเขาปลูกไว้ แล้วก็ ตรงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือมะเขือเทศค่ะ โอ้โห คือมันสุกแล้วอะ แต่ว่าเขากินไม่ทันนะคะ นี่คือมะเขือเทศ ดกเวอร์
เย้
แล้วข้างล่างตรงนี้ก็คือผักสลัดนะคะ อันนี้คือเก็บไปบ้างแล้วบางส่วน อันนี้คือต้นหอม คะน้า ผักอะไรสักอย่างเหมือนผักเผ็ดที่ใส่แกงแคตามบ้านเฮาอะนะ ใบคล้ายๆแบบนั้นอะ อันนี้คือกะหล่ำ กะหล่ำดอก แต่ยังไม่มีดอกเลยค่ะ ยังไม่มีดอกจ้ะ ส่วนตรงนี้คือถั่วฝักยาวนะคะ เพิ่งปลูกได้ไม่นาน ยังบ่ขึ้นกลางเลย อันนี้ก็คือผักสลัดเหมือนกันค่ะ ยาวไปนู่นเลย นู่นเลย นี่เขาเรียกอะไร กรีนโอ๊กปะ
ส่วนตรงนี้ก็คือผักสลัดที่เก็บออกไปบ้างแล้วนะคะ จะมีเศษซากมันฝรั่งอยู่นะ นี้ เขาเก็บออกไปแล้ว
ตรงนี้คือฟักทองนะคะ แต่ฟักทองบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรานะ ลูกเหลืองๆ ส้มๆ เหมือนแตงไทยมากกว่า อ๋อ เหมือนฟักทองที่วันฮาโลวีนอะไรประมาณนั้นน่ะ ฟักทองลูกส้มๆ ฟักทองผี ไป ตัด ฟักทอง ด้วยมีดอันนี้ ว่ามันแก่แล้วนะคะ พ่อบอกว่าตัดได้เลย สีส้มๆอ่ะ มันไม่เหมือนฟักทองบ้านเราอ่ะ ดูสิ โอ้ my god หนักมาก เอาวางไว้ก่อนเถอะมีดอะ ทุกคน โอ้ หอยฝรั่งเศส ทำไมเนี่ย เหมือน ฟักทอง ผีวันฮาโลวีนนะ <laughs> เหมือนกันทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้ากูอีกอะ ไป โอเค มาก หลายกิโล
พอแล้ว
พริกใบร่วงหมดยอดเหี่ยวๆ กะเพราเหมือนจะสดชื่น ใบร่วงเล็กน้อย เหมือนจะรอด มะนาวก็เหมือนจะรอด
ตอนนี้ฝนตกนะคะ ที่นี่ฝนตกบ่อยค่ะ แทบจะทุกวันเลย อุณหภูมิช่วงนี้ก็ประมาณ 13-15 องศา บางวันก็ 20 บ้าง ตอนกลางคืนก็ประมาณ 8-9 องศาค่ะ แต่ในบ้านก็จะอุ่นนะคะ เปิดเครื่องทำความร้อนทั้งวันทั้งคืนเลย บรรยากาศในบ้านก็จะจัดบ้านแบบอบอุ่นอบอุ่นน่ารักน่ารัก ไฟบ้านก็แทบจะไม่มีไฟสีขาวเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟสีอุ่นสี warm ค่ะ อันนี้คือเครื่องทำความร้อนในบ้านนะคะ คือทุกบ้านเลยจะต้องมีเจ้าตัวนี้ค่ะ คือถ้าไม่มีละแย่เลยค่ะ ก็จะติดอยู่ทั่วๆบ้านเลยนะคะ ตามส่วนต่างๆของบ้าน เป็นไงกันบ้างคะ วันนี้พาทัวร์บ้านพ่อแฟนที่ฝรั่งเศส ก็จะเป็นบ้านทั่วไปตามต่างจังหวัดอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟาร์มค่ะ EP หน้าก็จะทำอะไรฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า